น้องฉัตรแต่งความสวยให้กับคุณกวางกมลชนกค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านไปติดตามนะคะสำหรับน้องฉัตรช่างแต่งหน้าคิวทองออกมาเผยค่ะ แปลงโฉมกวางกมลชนกนางเอกรุ่นใหญ่ในวัย ห้าสิบห้า ปี หลังจากที่ออกมาเปิดเผยความสวยให้ได้เห็นกัน ต้องบอกเลยว่าภาพนี้ทำให้เราได้เห็นคุณกวางไปอีกหนึ่งสไตล์ที่สวยมากๆ เป็นดาราซุปตาอมตะอีกหนึ่งคนเลยเลยค่ะ ถ่ายพรีเซนเตอร์เร็วๆนี้กับขอบพระคุณพี่กวางมากๆนะครับ ซึ่งหลังจากที่โพสต์ไปสาวกวางก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่ารู้สึกมีความสุขและมั่นใจมากๆทุกครั้ง สองครั้งเอง ที่น้องฉัตรมาแต่งหน้าทำผมให้ ขอบคุณน้องฉัตรเช่นกันนะ จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันเลยค่ะ